And welcome back to LWC Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into fight number one this evening, the first bout in the Ngun Chayo 8-man tournament. This fighter, our first fighting out of the blue corner, he is 28 years of age, stands 174 centimeters tall, with a fight record of 25 fights, 16 wins, fighting out of the United States of America. Please give it up for Aaron Zakon.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย
และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับอารอนซาคอน
ไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจินตรา
And his opponent here, fighting out of the red corner, he is 19 years of age, stands 179 centimeters tall, with a professional fight record of 28 fights, 23 wins. Please put your hands together for Faham Kirati Make from Iran.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย
และนักชกมุมแดงครับฟาฮามกิราติมาเค และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่แรกนี้ขอเชิญคุณอมรชัยวิสุงเร
ช่อง 8 King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 ครับ อยู่กับคุณเชื้อชายเนรการและผมมรุตคงประดิษฐ์ครับ
มาแล้วครับแฟนๆครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ ฟาฮาม กีราติมันเดนะครับ วัย19 ปี 179 28 ชนะ 23 แพ้ 5 นะครับ มาจากอิหร่านในทีมของเพชรสมาน นี่เป็นมวยรอบ 8 ทัวร์นาเมนต์นะครับ คู่ 1 คู่ 2 เป็นมวยรอบเงินชัยโย เดี๋ยวไปดูคู่ต่อกรกับคุณมารุตนิดหนึ่งครับเป็นใครสถิติเป็นอย่างไรครับ
คู่นี้พิกัด 147 ปอนด์นะครับ สำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโย 8 Man Tournament วันนี้ครับ วันนี้พาฮามจะเจอกับนักมวยจากสหรัฐอเมริกาครับแอรอนแซคคอนครับ วัย 28 ปีครับสูง 174 เซนติเมตรฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เท็กซ์ครับถือว่าเป็นนักมวยที่มีประสบการณ์เก๋าอีกคนหนึ่งครับ สำหรับแอรอนแซคคอน ต้องขอบคุณเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม SCBX สินเชื่อเงินด่วนมากอนุมัติไวใน1ชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อน2เดือนแรกสนใจติดต่อสาขาเงินชโยทั่วประเทศหรือโทร 027777333 นะครับ
ขอบคุณเงินชัยโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับอยู่กับช่อง8ครับกฎหมายเลข27เรามีนัดกันครับทุกวันเสาร์ครับ 17:30 น.ครับ ลุมพินีรามอินทรายุคไร้เกมการพนันติดแอร์เย็นฉ่ำครับคุณมารุตครับ
วันนี้นะครับ2คู่แรกเป็นศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับ และยังมีคู่ที่4คู่ที่5นะครับเป็นศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับพิกัด154ปอนด์เราเพิ่งจะได้แชมป์คนล่าสุดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นซีซั่นใหม่นะครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโยแล้วก็ศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับและนอกจากนี้เราก็ยังมีมวย5ยกด้วยนะครับคุณเชื้อชัยครับวันนี้โอ้โหพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับ ยอดไก่แก้วแฟร์เท็กซ์ครับวันนี้จะเจอกับอดีตแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นไลท์เวทครับ ออกิเนียนโทปิกชาวสหรัฐอเมริกาครับเป็นคู่ที่ 6 ของดีครับ
รายนี้ไม่ธรรมดานะครับผ่านจอตู้มาแล้วนะครับทางด้านของออร์แกเนียนอยู่ในทีมงานของ PK แต่ว่าบนเวทีขณะนี้ครับ นี่คืออัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยนะครับมงคลผ้าประเจียดไหว้ครูครับ บรรยากาศปีกองสดๆลุมพินีก็ยังรักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์เอาไว้นะครับ หน้าที่ของอาจารย์อมรชัยครับบนเวทีทำหน้าที่ครับผู้ชี้ขาด นักชกสายเลือดมุสลิมครับ อ่ะ ติดตามครับ147นะครับเวทที่สู้กัน ใครชนะก็ไปรอเป็นคู่สุดท้ายรอคู่ต่อไปครับ
วันนี้นะครับผู้แพ้นะครับก็ยังได้เงินรางวัลนะยังได้รางวัลนะครับจากเงินชัยโยนะครับเป็นหัวใจชัยโยครับทอง1สลึงนะครับมอบให้เป็นกำลังใจผู้แพ้ให้สู้ต่อไปครับ วันนี้ประเดิมกันด้วยรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับถือว่ารุ่นใหญ่เลยทีเดียว นักชกต่างชาติ2คนชกกันนะครับใครชนะก็ไปรอชิงชนะเลิศในคู่ที่7
ดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ3 ยก 9 นาทีก็ใส่กันเต็มๆครับเดี๋ยวดูครับความสามารถ ลูกไหนจะเป็นลูก หักมุมลูกทีเด็ดครับของเกมการต่อสู้ อิหร่านกับอเมริกาเอาละครับไปบนเวทีครับ
กางเกงแดงนี่คือพาฮามกิรติมาเคนะครับกางเกงน้ำเงินก็คือแอรอนซักกอนจากสหรัฐอเมริกาครับ ไม่ต้องถามชื่อถามแซ่แล้วครับมวยต่างชาติเปิดฉากมาก็ตะลุมบอลกันเลย หมัดเท้าเข่าศอกเตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ
วอร์มเครื่องมาจากด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดินเบียดเลยครับ
เอาโอ้โห
ฮุกซ้ายทีเดียวครับ ต้องนับเมาเลยครับ
โอ้โหหัวที่หัวต่ำเลยครับแอรอนแซคคอน
โอ้โหนี่แหละครับ เจอฮุกซ้ายเข้าไปครับพาฮาม ฮุกซ้ายทางด้านของไอรอนโดนแล้วนะครับครับต้องอยู่มุมกลางครับแม่อย่าเสียสิทธิ์นะครับ ต้องยืนในมุมกลางครับ ครับว่ากันต่อ หนึ่งนับหนึ่งแต้มครับมวย3ยก แม่ดูแล้วโอกาสมีนับมีน็อกนี่สูงนะครับแบบนี้ครับน้ำหนักเยอะๆนะครับ
แม่เสียวจริงๆครับเสียวเกมจะจบเร็วนะครับคู่นี้ ตอนนี้พลาดไปแล้วนะครับ1นับนะครับแอรอนแซคคอน โดนของดีจากพาฮามครับโอ้ตีครับเด้งตีก็ใช้ได้ครับ วงนอกวงในหมัดก็หนักครับพาฮามกิรติมาเค
เป็นทุกลูกเป็นไปได้ทุกอย่างครับ ดูศอกงัดทัดมาลาขวาตบเอาแล้วครับ เครื่องต้องร้อนบล็อกให้ดีครับทางด้านของเอรอนโดนศอกอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ อยากจะเช็คบิลแล้วครับต่างคนต่างสับ ฮุกซ้าย ไม่ต้องบิ้วหัวไม่ต้องเผาหัวนานครับ เอาครับเครื่องร้อนแรงป้ายหน้าป้ายหน้า เหมือนจะเก็บงานให้เร็วครับจะได้พักเร็วๆครับโอ้ยมาอีกแล้วครับ
แม่รัวศอกเข้าใส่นะครับเมื่อสักครู่ครับพาฮาม กำลังลุกไล่เป็นการใหญ่ แต่กรรมการก็สับมือครับ เร่งเร้า
กรรมการอมรชัยนะครับบนเวทีปากคอนี่เลือดกลบไปแล้วครับทางด้านของแอรอน
แต่วงในตีไม่ได้ครับรีบแยกออกมา
เป็นทุกลูกนะครับการล็อกแขนไล่แขนล็อกเอวลงเอว
น่าจะฟื้นแล้วนะครับไอรอนแซคคอนครับฟื้นหรือยังครับกำลังจะแม่ต้องบอกว่าเอานับคืนหรือเปล่าครับ เริ่มจะสวนหมัดโอ้โหมาแล้วครับหมัดขวา
เอาครับเอาแล้วครับ พยายามจะ อยากจะได้นับคืนเหมือนกันนะครับดูทรงแล้ว เปิดหน้าท้าดวลเลยครับทางด้านของไอรอนไม่กลัวนะครับ
โอ้โหถ้าแลกกันอย่างนี้แล้วก็กำไรอยู่ที่แฟนๆเลยครับ มวยสนุกมวยมันโอ้โหถีบหน้าครับพาฮามมาแล้วครับพายุหมัดไอรอนตอนนี้เริ่มจะมีโต้มีสวน
โอ้โหไต่ข้ามหัว
เอายังไงครับ
โดนทัดดอกไม้นะครับ มึนๆงงๆอยู่ครับครับ โอ้ยเจาะหัวใจยิงลำตัวติ้มขวาตั้งศอกเข้าไปหักศอกสวนครับโอ้โห โกรธอะไรใครมาหรือเปล่าครับ
พกขวานมาคนละเล่มเลยครับศอกครับฟันกันไปฟันกันมาตอนนี้วงในครับ บิดไปบิดมาโอ้โหเลือดหรือเปล่าครับเลือดกำเดาหรือเปล่าครับ
โอ้โห แม่แน่นอนครับโพรงจมูกเลือดอาบครับพักสักครู่
มาที่ สนามมวยเวทีลุมพินีครับ เรื่องเกิดแล้วครับคุณเชื้อชายครับยกแรกโอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งนับนะครับไอรอนแซคคอน แถมเลือดกำเดาเนี่ยทะลักเลยครับ ไปดูครับมูลเหตุมันอยู่ตรงไหนครับ
แม่จังหวะฮุกซ้ายนี่ครับต่างคนต่างฮุกนะครับ แอรอนโดนเต็มกว่าครับ กระโดงคางพอดีครับ รีบลุกแล้วแม่การประสาทการทรงตัวนั้นยังสะบัดอยู่ครับกรรมการต้องนับแล้วครับถูกต้องแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นครับแม่ เกมเปิดเลยครับทั้งคู่โอ้โหเตะลูกนี้เข้าทัดดอกไม้ครับขาสั่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณเงินชัยโยนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนสนใจก็ติดต่อสาขาเงินชัยโยทั่วประเทศหรือว่าโทร 027777333 ครับ ไปชมกันต่อครับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับพิกัด147 ปอนด์คู่แรก ใครชนะก็ไปรอคู่ 7 ครับเอาละครับต้องเอาคืนเลยครับแอรอนแซคคอน เปิดเกมเดินเลยครับตบเกียร์ 5 เดินหน้าเข้าหาพาฮาม โอ้โหแต่ว่าพาฮามนี่ รอรับเป็นอย่างดีครับ ถ้ากล้าก็เข้ามาเอาพาประเจียนครับ
แม่ ตกใจคิดว่ามีปัญหาหัวไหล่เอาครับ
<laughs> เอาโดนถีบหน้า
ลุยแล้วล็อกแล้วเสียบแล้ว เอาครับต้องพลิกเกมกลับมาให้ได้ครับทางด้านของไอรอน โดนไปหนึ่งนับหนึ่งแต้ม เลือดโพรงจมูก แม่แล้วคนผิวขาวเนี่ยมันจะเห็นชัดเอาครับแหลกแทงยาวๆโอ้โหดูครับซ้ายทีขวาทีอ้าวประสานแข้งเข้าไป
พาฮามในตอนนี้ซ้อมอยู่กับยูเซฟบุกาเนมนะครับ ก็ยอดมวยคนหนึ่งเลยครับ แชมป์มิดเดิลเวทของสภามวยโลกมวยไทยนะครับยูเซฟบุกาเนมแฟนๆน่าจะรู้จักกันดีครับ ถีบขวาไว้ครับ
โอ้โห
บวกหมัดกันแล้วครับเอ้า มาแล้วครับต่างคนต่างแลกต่างคนต่างบวก
ตัวใหญ่ๆเวทใหญ่ๆนี่ นับน็อกมีโอกาสสูงนะครับ แม่ถ้าหลับลงไปนี่คนเปลจะทำยังไงครับตัวใหญ่ๆ เสียบเข้าไปตีเข้าไปเอามาเดินชนครับแอรอนไม่สนแล้วครับไม่สนแล้ว เบียดแล้วครับ ลากมาเสียบ รูดมาตีเอาอย่ายุบนะอย่ายุบนะทางด้านของพาฮามโดนบ้างแล้วครับโดนตัดลำตัวเอามีมันโอ้โหแต่ว่าบาทาลูกพักทีบกระโดดทีบกระโดดข้างทีบหน้าครับแม่สามทีบเลยครับ
ไม่ยังไงครับโดนเข่าไม่ยืนตัวแข็งเลยนะครับพาฮาม เอาละครับเดินบุกเข้าไปอีกหมดแล้วยังครับก๊อก2ของแอรอนแซคคอนต้องมาครับต้องมาแล้วครับจิ้มขวาเข้าไปแต่ต้องระวังโดนหมัดสวนครับ รวบในแล้วตี
เอาครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแอรอน ผ่านสังเวียนช่อง8มาแล้วด้วยนะครับแอรอนเอาแล้วครับเดินแล้ว ลืมไปแล้วว่าที่โดนนับอยากจะ เรียกคะแนนคืนเดินจิ้มทำดีนะครับยกนี้ตบซ้ายเอาโดนหน้าสั่นเหมือนกันครับพาห้าม ยุ่งแล้วครับจิ้มหน้าอกตัดลำตัวด้วยซ้าย จิ้มขวาครับต่างคนต่างโดน
โอ้บวกกันไปบวกกันมาครับเอาตอนนี้ครับแอรอนแซคคอนก็โดนอีกแม่พาฮามเอาโหถีบเข้ากระโดงคางครับเล่นเอาซึมครับฟันศอกอัดเข้าไป แม่วิชานี้ครับเรียนมาจากยูเซฟบูกาเนมครับ
โอ้โห
เอาต่อยลำตัวครับลำตัวมีปัญหาแล้วครับ
เอาละครับเล่นเป้าใหญ่เลยครับนวดชายโครงตัดสีข้าง อยู่ไม่อยู่เกิน29ไหมเกิน29
แหม่ตีเฉียวไปเฉียวมาเสียวครับยังพูพันกันต่อครับวงในรัดมาครับแอรอนแซคคอนตอนนี้ลุยวงในอย่างเดียว โอ้โดนเข้าไปนี่เริ่มจะมีหอบครับ พาฮามกิรติมาเคเริ่มจะมีตาลอยครับ
หลายหลายคนมีรอยยิ้มครับดูช่อง8นี่ครับเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับ มีลูกแก้ลูกกันหลากหลายอาวุธครับเอาครับ ดีขึ้นมาแล้วครับยกนี้ของแอรอนนะครับ พาฮามลากมาชีพแก้ได้ไหมกรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อน
หมดยก2ครับโอ้โหเหนื่อยจริงๆครับพักกันสักครู่หนึ่ง ไปแล้ว2ยกนะครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโยคู่แรกครับ147 ปอนด์โอ้โหได้นับไปนี่ก็แทบอานเหมือนกันนะครับยก2ครับเพราะว่าแอรอนแซคคอนนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ
โอ้ หางคิ้วซ้ายเหมือนจะปรินะครับทางด้านมุมแดงพาฮาม ครับสนุกเลยครับนี่จังหวะประสานแข้ง แม่ถ้าตามสายตานี่คนละยกนะครับ แต่ว่าน้ำเงินนั้นโดนนับไปครับยกแรกยกสองเบียดขึ้นมาทำดีครับ แต่ว่าลูกนี้ครับทีเด็ดเลยครับ ถีบหน้าสามทีถีบนะครับ หน้าแงนหน้าหงายแต่ว่าแม่หางคิ้วซ้ายของพาฮามก็เลือดซึมมาเหมือนกันครับช่วงพักยกให้น้ำพี่เลี้ยงต้องคัดเลือดครับ
น็อกเร็วก็ได้พักเร็วครับต้องท่องไว้ครับทั้งพาฮามแล้วก็แอรอนแซคคอนครับ ใครชนะก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศนะครับเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ในคู่ที่ 7 ไปกันต่อครับกับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับพาฮามกับแอรอนแซคคอนครับคู่แรก โอ้ดูครับแกถีบเป็นยัดเลยครับพาฮาม
นี่เลยครับ
ตอนนี้ครับแอรอนแซคคอนก็ไม่สนแล้วครับพยายามอัดวงในครับ ก็เห็นจุดอ่อนแล้วครับ
จะสังเกตว่า ชาวต่างชาตินั้นกล้าใช้นะครับ แม่ไม้ลูกไม้ เดินเติมเต็มครับเดินเติมเต็มแล้ว ไม่มีเกียร์ถอยหลังครับแอรอน ไม่เล่นด้วยครับพาฮาม จังหวะฝีมือสับขาถีบนะโอ้ยโดนลูกนี้มึนนะครับ ใช้ลักษณะ ฝ่าเท้าครับไปงัดเตะเสยเข้าไปนะครับ เข้าจมูกเข้ากระโดงคางนี่เจ็บนะครับเลือดกำเดาทะลักอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
โอ้โหตอนนี้เลือดทะลักแล้วครับแอรอนแซคคอนแต่ว่ายังพยายามอยู่ครับอ้าวโอ้โหมี back kick ครับ เตะหลุดไปแล้วตอนนี้แอรอนแซคคอนตอนนี้ลืมเจ็บลืมปวดครับ โดนนับไปอย่างน้อยก็อยากจะได้นับคืนครับไล่ตุ้ยลำตัวครับเพราะว่าเห็นลำตัวแล้วก็พาฮามโดนไปเมื่อไหร่นี่เริ่มจะมีหยุดนะครับ
ดูมีลูกกันกากบาทมีลูกด้านหน้าขวางหน้านะครับ นี่ครับเทคนิคที่ครูมวยคนไทยสอนนะครับ โอ้โหตัวใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีอุ้ยอ้ายเลยนะครับ
ออกลูกพริ้วแล้วครับตอนนี้พาฮามกิรติบาเค
โอ้ ดูครับเข่าลอยครับ
แม่รวบรัดไว้ครับไม่ยอมให้ไอรอนแซคคอนตีครับ เหลือเวลาครึ่งยกครับเหลือเฟือครับถ้าไอรอนแซคคอนจะทำอะไรครับ โอ้ยหมัดขวาไม่โดน ยกกาสูงๆเอาฮุกซ้ายครับ แหม่ออกมาเล่นฝีมือครับกระโดดเข่าลอย โอ้ยังไงครับไอรอนแซคคอนต้องหาตัวให้เจอครับเพราะว่าตอนนี้พลิ้วเหลือเกิน
นี่ครับลูกจินตนาการลูกไอคิวก็ต้องมีส่วนนะครับ
โอ้โห
โอ้ดูครับอย่างนี้ครับกำ
ลูกนี้นะครับแก้ไม่ได้ครับ
ลังเหนื่อยกำลังเหนื่อยนี่แม่ เข้าลิ้นปี่เข้าหน้าเข้ากระโดงคางเข้าจมูกนี่มันจุกเลยครับ
โอ้โหวงในครับรัดกินเลยครับตอนนี้พาฮามกิรติมาเค นักชกจากอิหร่านนะครับจากเพชรสมานยิม โอ้โหเข้าไปรับแข้งซ้ายครับแข้งขวาอีกทีหนึ่งได้แล้วก็ออกพลิ้วครับ แม่วันนี้แกใส่สเก็ตขึ้นมาหรือเปล่าครับลื่นไหลดีจริงๆ
นี่ครับมีทั้งบูมีทั้งบุญครับ คนไล่ก็ต้องไล่ครับ <laughs> มีโบกมือยั่วยวนกวนอารมณ์ครับ นี่ครับ
แต่ว่ามวย3ยกครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับไอรอนแซคคอนนี่หัวใจนักสู้ยังไม่ยอมนะครับ
ต้องชื่นชมครับ มวยไทยไปทั่วทุกทวีปไปทั่วทุกมุมโลกแล้วครับโอ้โหนี่ครับเตะข้ามหัวติดหัวไหล่ทัดดอกไม้อยู่เรื่อยนะครับ
โอ้โห แม่เฉียวไปเฉียวมาครับ มายืนติดมุมครับให้ไอรอนแซคคอนต่อยซะหน่อยจิ้มลำตัว แก้ด้วยศอกครับงัดด้วยศอกฟันด้วยศอกหมดยกสุดท้ายครับโอ้ต้องปรบมือดังๆเลยครับสำหรับคู่แรกวันนี้ ออกอาวุธกันไม่หยุดจริงๆครับพาฮามกิรติมาเคกับไอรอนแซคคอนครับ
ถือว่าดีเลยครับถือว่าดีเลยครับ ผลงานของทั้งคู่
ไปดูไฮไลท์ครับ นี่ครับลูกนี้ครับ back kick แล้วก็กระโดดเข่าลอย โอ้โหกล้าใช้จริงๆครับอาวุธแต่ละลูกของพาฮาม แต่ก็ต้องชมไอรอนแซคคอนครับจิตใจนักสู้จริงๆครับ ไม่เคยคิดที่แม้แต่จะยอมแพ้ครับเดินลุยเข้าหาตลอด นี่ครับจังหวะลุกไล่ เอาละครับใครจะเข้าไปรอชิงชนะเลิศในคู่ที่7นะครับของคู่แรกวันนี้ครับ อีกอึดใจเดียวครับ พร้อมแล้วก็ไปพบกับคุณแมทธิวเลยครับ
เอาละครับคู่แรกวันนี้ดูเดือดเหลือเกินครับ เรามาดูคะแนนจากกรรมการกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะและเข้าสู่คู่ชิงคู่ 7 ในวันนี้ Ladies and gentlemen, after three rounds of exciting Muay Thai action, please give it up for our winner from the red corner, Iran, Parham Kiratimake heads through to the final this evening, fight number 7. Who will be his opponent? We'll find out right after this next bout.